วันนี้เราจะกลับมาย้อนรอยเหตุการณ์ที่กัมพูชา ได้มีการยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาที่โรงพยาบาลของเรา แล้วเราจะมาดูสิ่งที่กัมพูชาทำไว้ และยังมีหน้ามาขอความช่วยเหลือ ขอให้เรามีมนุษยธรรมต่อกัมพูชา เราคนไทยจะมีความคิดอย่างไร ต่อการกระทำที่กัมพูชาต่อประชาชนคนไทย
ลงหน้าโรงพยาบาลเลย เอ่อลงลงหน้าเสาธงครับลงหน้าเสาธง
ผมอยากย้อนถามกลับไปที่คุณและผู้นำของคุณ ประเทศกัมพูชา ว่าสิ่งที่คุณทำมันใช่การกระทำของการสู้รบหรือไม่ ทำไมคุณกล้าที่จะบอกเราว่าให้รักษาคนของคุณ ทั้งที่คุณของคุณทำลายโรงพยาบาลและประชาชนของเรา
ระหว่างนี้หมอก็ได้รับรายงานข่าวแปลกๆนะครับว่ามีการเจรจาขอให้ส่งตัวผู้ป่วยจากฝั่งกัมพูชามารับการรักษาที่ไทยได้หรือไม่อย่างไร เป็นการขอความช่วยเหลือ ซึ่งสมมุติก็แล้วกันนะครับ หมอถือว่ารายงานข่าวอาจจะจริงบ้างไม่จริงบ้างไม่รู้นะครับ แต่โดยในแง่ของจรรยาบรรณเจ้าหน้าที่การแพทย์พวกเรารักษาคนไข้ไม่เลือกสัญชาติอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ครับ แต่ครับฟังดีๆนะครับ คุณระเบิดโรงพยาบาลของเราไปแล้ว คุณยิงใส่โรงพยาบาลและพลเรือนของเราไปแล้ว ทุกโรงพยาบาลในพื้นที่ที่คุณโจมตี กลายเป็นพื้นที่อันตราย กลายเป็นพื้นที่ที่ไม่มีความปลอดภัยอยู่แล้ว ประชาชนคนไทยเองในพื้นที่ก็ไม่รู้จะไปรักษาที่ไหนแล้วนะครับ แล้วคุณจะให้รับคุณมารักษาที่ไหนก่อนครับ มันไม่มีที่ให้รักษาแล้วครับ สิ่งที่คุณระเบิดโรงพยาบาล ระเบิดบ้านเรือนประชาชน เขาไม่ได้เรียกว่าการปะทะ ไม่ได้เรียกว่าสงครามครับ เขาเรียกว่าอาชญากรรม ไม่มีที่ไหนในโลกก็ทำกันนะครับ ไม่มีประเทศใดในโลกทำแบบนี้นะครับ ระเบิดโรงพยาบาลยิงใส่พลเรือน
การมีมนุษยธรรมเป็นสิ่งที่ดี แต่ควรใช้ให้ถูกคน ให้ถูกหลักการ เราคนไทยพยายามทำสิ่งที่เรียกว่า มนุษยธรรมแล้ว และนี่คือเชลยศึกกัมพูชาที่ไทยจับได้ เราดูแลพวกเขาอย่างดี บนพื้นฐานปัจจัยสี่ คนไทยไม่เคยแล้งน้ำใจ แม้กับเชลยที่ขึ้นชื่อว่าทำร้ายเรา และเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของเรา